สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องแจ็คแม็คโคดั้มซิ่งนะคะ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ช่องน้องใหม่ มื้อนี้ บุก ห้องพลขับเลยค่ะ มาเบิ่งมุมมอง ของคนขับ ว่าจะเป็นจั่งใด ระหว่าง เราเบิ่งอยู่ข้างนอกกับเบิ่งไอ้ผ่านเลนกระจก ห้องเครื่องห้อง
Control
คอนโทรลกว้างดีนะคะ จอก็ ทันสมัย อันนี้เป็นของรุ่นใดเนาะค่ะ
เสน่ห์ไง
ซันนี่135แม่นบ่จ๊ะ
เออ
<laughs> มื้อนี้ รีวิวโดย ป๋าแจ็คเด้อค่ะ การทอยดินเลน การขุดบ่อ บ่อใหญ่ๆ จัดกันยาวๆเลยแม่นบ่ป๋า
อืม
<laughs> จอ เขาก็จะ ทันสมัย รุ่นนี้มาเบิ่งห้องเครื่อง ของ ผู้โดยสาร กว้าง มีตู้เย็นนำเด้อค่ะ ตู้เย็นส่วนตัวเย็นเจี๊ยบเป็นไอน้ำเลย ไว้แช่เครื่องดื่มเย็นๆ โอ้ แปลกใหม่ หน้าต่างข้างหลัง มองในมุมกว้าง ลำโพงสองตัว ลุยกับขี้ตมเละๆ ขี้ตมปราบเซียน รุ่นนี้เป็นจั่งใดน้อป๋า ประสบการณ์ การขับ
ดีดี
ดีแม่นบ่ค่ะ
ดี
ดีแบบใดน้อ
เบาดี รถมันเบาดี
อืม
control เบาดี ขับไม่เหนื่อย
สายจก การเผาผลาญน้ำมันเป็นจั่งใดน้อรุ่นนี้
รุ่นนี้น่าจะประหยัด น่าจะที่สุดนะตอนนี้ เรื่องการประหยัดน้ำมันถังหนึ่ง ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่เคยขับมา ถังหนึ่งเนี่ย2 วัน 3 วันนี่คือสุดๆของมันคืองานที่ ไม่ได้หนักหนาก็จะได้อยู่3 วันแต่ถ้างานทอยดินทอยเลนนี้ รุ่นอื่นน่าจะได้2 วัน 2 วันครึ่ง แต่ซันนี่นี่3 วันได้ บึนถ้าไม่เร่งไม่อะไรเร่งครึ่งหนึ่ง เร่งแค่5เร่งแค่4แค่5นี่3 วันครึ่งได้
บุ้งกี๋นี่เทียบรุ่นเดียวกันนี่มันจะเล็กหรือใหญ่กว่ากัน
ถ้า 135เท่ากันใหญ่กว่าเพื่อน
อ๋อ
เล็กกว่าตัว200แค่20 เซน
อ๋อ โอ้ แบบนี้ การอุ้มดินอุ้มหยังนี่ การทรงตัวดีบ่คะ
ก็มีกระดกบ้างแหละตามธรรมชาติมันหนักเนาะมุงกีมันใหญ่มันก็หนัก ถ้ายืดสุดยืดเกือบสุดยืดอะไรยืนไม่ดีหน่อย ยืนไม่ดีนี่มันกระดกอยู่แล้วปกติแต่รุ่นอื่นมันก็กระดกไม่เยอะกระดกนิดหน่อย เพราะมัน balance กัน แต่ซันนี่นี่ยืนไม่ดีนิดเดียวก็กระดกแล้ว ต้องลองที่ยืนต้องลองที่ ยืนรถให้ดี ยิ่งทำงานกับเลนอย่างนี้ด้วย ตัวเดินมันก็ อยู่ในระดับกลางๆตัวเดิน ไม่แรงแต่ก็ไม่โหลด เดินเลนอย่างนี้ก็ พอเดินได้ แต่ไม่ถึงกับขั้นแรงต้องเกี่ยวเดินตลอด เดินดินธรรมดาบางทีก็ต้องเกี่ยวเดิน ไม่แรงแต่ก็ไม่ถึงกับโหลดนะโหลด เคยขับโหลดกว่านี้
เบิ่งค่ะ เดินลุยขี้เลน
ไปตักขึ้นมาให้เขามีพื้นที่กอง แล้วก็จะลงไปขุด พอข้างล่างหมดก็จะลงไปขุดสระ ให้ดินเละมันออกก่อน ขุดสระชั้นที่3ก็2ชั้นแหละแต่ถ้าเกิดรวมคันตัวบนด้วยเขาก็เรียก3ชั้นหนุนคันตัวบนหนุน เป็นขั้นบันไดเลย3ชั้น บุ้งกีซันนี่135น่าจะประมาณ 0.7 นะ เดาเอาไม่ได้ดูใบ
<laughs> บ่ได้เบิ่งใบเซอร์นะคะ จากประสบการณ์โดยตรง
ใบแท็ก70 เซนความกว้าง ของตัวรถตัวฐาน2.70 เมตรซันนี่ เดินดินเลนเดินดินนิ่มๆก็จมยากอยู่
นี่ลุยเลน ถึงเอวเลยแม่นบ่เนาะ
นั่นเด้เปื้อนอยู่นะ
ค่ะ ลุยขี้เลนแบบ
ตูด สีตูดกันเลย
<laughs> เอาตูดเปื้อนไปเลยค่ะ กำลังดีเนาะ ถือว่ากำลังดี
กำลังดี
กำลังดี
กำลังจม
กำลังบ่ตก <laughs> หวาดเสียวหวาดเสียว
การตักดินนี่ สำหรับผมเองนี่ ถ้าเรารีดหน้าก่อนตัก มันจะทำให้ตักง่ายนะ รีดแบบนี้ รีดงี้แล้วก็ตัก มันจะตักง่ายอุ้มดินเยอะ เห็นไหมครับได้ดีได้ง่ายแต่ถ้าเกิดเราตักแบบไม่รีดมันก็จะติดบุ้งกีด้วยและอีกอย่างมันก็ ไม่ออกมาเป็นก้อน อันนี้คือตักแบบไม่รีด ก็ได้เยอะเหมือนกันแต่ว่า มันจะเทยาก นะมันจะติดบุ้งกีหน่อยๆแล้วแต่คนนะบางคนเขาก็ชอบรีดบางคนเขาก็ไม่ชอบรีดแต่ส่วนตัวชอบรีด รีดอย่างนี้แล้วก็ตักตามลายที่เรารีด มันจะขึ้นมาเป็นก้อน นี่แบบนี้ แล้วเวลาเทมันก็จะออกเลย เพราะมันเป็นก้อนของมัน นั่น
ค่ะมื้อนี้ก็ตามติด
ชีวิตจัดแจ็ค
ป๋าแจ็ค มา
เดี๋ยวมันไปตามติดด้วย
เนี่ย มาห้อง control การทำงาน เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาตามติดอีกขั้นหนึ่ง
จานวี
อาจารย์วีนะคะ ว่า มุมมองจะเป็นจังไดข้างในของพลขับ
มุ มมองการดึง slope
นาน บอกแล้ว
<laughs> ปิดไม่ทัน มันเป็นยัง
ก็บอก
ลองดูมันจบที่ตรงไหน
ชี้ตั้งแต่ ก็จบตั้งแต่ มุมมองล่ะ
ลองคอไปดูตอนจบ